ครับท่านครับสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ การเพาะเชื้อนะครับ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ จากแหล่งน้ำที่เราเอามาวันนี้นะครับ จะเป็นน้ำธรรมชาติก็คือน้ำแม่น้ำนะครับ น้ำแม่น้ำป่าสักนะครับ น้ำเป็นน้ำธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องเอาน้ำไปพักน้ำตากแดดนะครับ ก็เป็นน้ำแม่น้ำนะครับ น้ำจากธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปตากน้ำไปตากแดดนะครับสำหรับน้ำที่ทำ จุลินทรีย์การเพาะเชื้อหรือการขยายเชื้อได้ก็จะมีน้ำฝนน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับ น้ำบ่อบัวบ่อปลาอะไรทำได้หมดนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำไปพักน้ำตากแดดนะครับ น้ำที่เราจะเอาไปพักน้ำตากแดดนะครับ ก็คือน้ำประปานะครับ ที่มีคลอรีนนะครับ ให้เอาไปตากแดดเลย3วัน4วัน5วันนะครับน้ำอย่างอื่นทำได้หมดนะครับ อันนี้คือน้ำธรรมชาตินะครับ เราเอามา6ขวด ปกติอัตราส่วนในของเราในสูตรของเรานะครับ ไข่1ฟองเนี่ย เราจะใส่ได้ประมาณ7ขวดนะครับ 1.5 ลิตร7ขวด ใส่อาหารขวดละ1ช้อนแกงนะครับ แต่วันนี้เราเอามา6ขวด เพราะว่าไข่นะครับไซส์มันเล็ก เนี่ยครับ วันนี้ก็คือมีไซส์เล็กอยู่ก็เอาไซส์เล็กมานะครับ เราเนี่ยใบเล็กหนึ่งนะครับ เราก็เลยเอาขวดมา6ขวด ปกติ ไข่ที่เราใช้ไซส์มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ เราก็เอามา7ขวดนะครับ แต่อันนี้ไซส์มันเล็กนะครับ เราก็เอามาแค่6ขวด เหลือไม่เป็นไรนะครับ เหลือก็ใส่ขวดอื่นไป นี่คือสูตรนะครับ วิธีการเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ใครยังไม่มียังไม่เคยทำนะครับ ยังไม่มีหัวเชื้อยังไม่มีการขยายเชื้อยังไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับ ก็ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ สูตรของเรามีเท่านี้นะครับ น้ำนะครับ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ น้ำปลาชูรสนะครับ นี่คือสูตรหลักๆ สูตรดั้งเดิมไข่ไก่น้ำปลาชูรสไข่เป็ดน้ำปลาชูรสได้หมด อัตราส่วนวันนี้ก็คือ1ต่อ1คือบางคนไม่รู้จัก1ต่อ1คืออะไร วันนี้เราต้องพูดเยอะหน่อยเพื่อจะอธิบายให้เข้าใจเผื่อบางคนเขาไม่รู้จริง ๆนะครับ1ต่อ1ก็คือถ้าเราใช้ไข่1ฟองนะครับฉะนั้นน้ำปลาก็ต้อง1ช้อนแกง1ช้อนแกง1ช้อนโต๊ะ ปริมาณใกล้เคียงกันใช้ได้นะครับ ไข่1น้ำปลา1ชูรส1นะครับ ถ้าอัตราส่วน2 2ก็คือไข่2น้ำปลา2ชูรส2ให้เราคิดว่าเราจะทำเราอยากรู้ว่าเราจะทำได้กี่ขวดทำกี่ขวดดีนะครับ ถ้าคุณมีไข่2ฟอง คุณทำไป14ขวด นะครับ ไข่ฟองหนึ่งทำได้6ถึง7ขวดนะคุณอยากทำกี่ขวด คุณมีไข่กี่ฟอง คุณก็นับไป เอาง่ายๆคือไข่ฟองหนึ่งทำได้6ถึง7ขวด 1.5 ลิตร ที่เราพูดวันนี้คือในสูตรของเรานะครับ สูตรของใครจะใส่อาหาร2ช้อน3ช้อนหรือช้อนหนึ่งหรือครึ่งช้อนแล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่เราพูดวันนี้คือสูตรของเรา ลองไปทำได้นะครับ ไม่ถึงเดือนสีจะมา เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับ จริงๆแล้วการทำคลิปการเพาะเชื้อเนี่ยเราเคยทำให้เพื่อนดูตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะครับ เป็นน้ำคลองขวดหนึ่งน้ำฝนขวดหนึ่งน้ำบ่อบัวบ่อปลาหนึ่งขวดน้ำคือเราเคยทำอย่างละน้ำแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับไม่มีเวลาไปหาน้ำก็เอาน้ำใหม่เดียวคือน้ำธรรมชาตินะครับหรือเพื่อนจะเอาหลายๆน้ำมาก็ได้น้ำนาขวดหนึ่งน้ำ ปลาขวดหนึ่งน้ำบัวขวดหนึ่งน้ำฝนขวดหนึ่งน้ำแม่น้ำขวดหนึ่งอะไรก็ตามนะครับ เราจะได้รู้ว่าน้ำไหนนะครับจนจะได้เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประมาณนี้นะครับไข่ไก่น้ำปลาชูรสนะครับ ในสูตรของเรานี่คือการเพาะเชื้อโนหัวเชื้อนะครับไข่ไก่นะครับ อาหารที่เหมาะสมนะครับ ในการเลี้ยงจุลินทรีย์อันนี้นะครับไข่ไก่หรือใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะครับ อาหารที่เหมาะสมในการเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ โปรตีนจากไข่ในไทยที่เรามานะครับและก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือเราเรียกกันว่าแก๊สไข่เน่านะครับ จุลินทรีย์นะครับคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ แต่จะพบร่องรอยในสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นตามอากาศตามทั่วไปในอากาศนะครับ ในอากาศเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ ล่องลอยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอากาศรอบๆตัวเรา นะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ ในดิน นะครับ ในดินนู่นนะครับ ในดินนู่นดินครับ ในดิน ดินก็มีจุลินทรีย์นะครับ ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ต่างๆนะครับ ในน้ำเนี่ยนะครับในน้ำในน้ำ ก็มีจุลินทรีย์หรือแม้กระทั่งในร่างกายของมนุษย์ ในร่างกายของเรานะครับ ก็มีจุลินทรีย์ มีจุลินทรีย์ไหลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อนะครับจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิต นะครับ ก็จะต้องอาศัยอาหารที่จะนำไปนะครับดำเนินชีวิต และสร้างการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ เหมือนเรานะครับ เราเป็นคนมนุษย์ เราก็ต้องกินข้าวกินอาหาร เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป ดำเนินชีวิตต่อไปร่างกายแข็งแรงเราต้องกินข้าวนะครับ จุลินทรีย์ก็ต้องกินอาหาร ที่เราบอกว่าในน้ำก็มีจุลินทรีย์เห็นไหมครับ น้ำที่เราตักมาเนี่ยมันก็มีจุลินทรีย์นะครับเราจะได้จุลินทรีย์เราจะหาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับ น้ำที่เราตักมาหนุนจากแม่น้ำตรงนู้นนะครับ จะได้จุลินทรีย์กี่ขวดจะได้สีไหน หลายสายพันธุ์นะครับ สีไหนนะครับ ก็สายพันธุ์เดียวกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกัน เขียวแดง นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นคนละชนิด ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ช่วยย่อยสลายส่วน ที่เป็นก๊าซไข่เน่า หรือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ สามารถที่จะไปกระตุ้นส่วนที่เป็นปุ๋ยที่ตกค้างในดินก็คือกระตุ้นให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของจุลินทรีย์นะครับเสร็จสิ้นนะครับ ก็มาทำกันเลย นะครับ 1.5 ลิตร 6 ขวดเราเอามาเท่านี้เพราะว่าไข่ไซส์มันเล็กครับ ขั้นตอนแรกคือให้เรา นะครับ เอาอะไรก็ตอกไข่ลงไปนะครับ1ฟองนะครับ 1ฟองนะครับ เปลือกไม่เอานะครับ หรือใครจะใส่ก็ได้นะครับต่อไปก็จะเป็น น้ำปลา เดี๋ยวใส่ชูรสก่อนนะครับ ช้อนมันจะได้ไม่เปียก แนะนำให้ใส่ชูรสก่อนนะครับ เพราะเราใส่น้ำปลาก่อนช้อนมันจะเปียกนะครับ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมครับ ไข่ไก่น้ำปลาชูรส1ช้อนแกงไข่1น้ำปลา1ชูรส1ใส่เลยนะครับชูรส1ช้อนแกง ใส่ไปนี่ครับ จากนั้นให้เราใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา1ช้อนแกง น้ำปลานะครับนี่ปิดก่อน น้ำปลา1ช้อนแกงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่น้ำปลาก่อนช้อนมันจะเปียกไปตักชูรสไม่ค่อยโอเค เสร็จ อันนี้คือน้ำปลานะครับใส่มา ใส่ไป1ช้อนแกงเสร็จจากนั้นทำการตีคน ตีนะครับ ตีให้อาหาร ให้เข้ากันนะครับ การเพาะหาเชื้อเขาเรียกเพาะหาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อัตราส่วน1ต่อ1ไข่ไก่1ฟองน้ำปลา1ช้อนแกงชูรส1ช้อนแกง น้ำนะครับ จากธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมีเสียงรบกวนนะครับเป็นเสียงเครื่องไฟนะครับ แต่ว่าไมค์มันนะครับตัดเสียงได้นะครับ ไม่รู้จะตัดได้มากแค่ไหนนะครับ ไมค์ตัดเสียงอันนี้นะครับ ตัดเสียงรอบข้างได้นะครับ นะครับ เมื่อเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ การใส่น้ำครับใส่น้ำไปนะครับไม่ต้องเต็มเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ช่วงบนประมาณนี้ เพราะว่านะครับใส่ไม่ต้องเต็มนะครับให้เหลือพื้นที่ให้เราเขย่าขวดนะครับ เห็นไหมครับขวด 1.5 ลิตรเนี่ยมันจะมีขอบทั้งบนอยู่ อย่าใส่เต็มนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ เพื่อนครับเมื่อเรานะครับ ตีอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับเอาอาหารนะครับ ใส่ขวดนะครับ1.5 ลิตรนะครับ ในสูตรของเรานะครับ เราจะใส่อาหารนะครับ1ช้อนแกง นะครับ ก็ตักลงไปนะครับ1ช้อนแกงนี่ครับ นะครับ 1.5 ลิตรใส่อาหาร1ช้อนแกง ใส่ลงไปแล้วครับเมื่ออาหารใส่ลงไปแล้วก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับก็ใส่ลงไป1ช้อนพอไม่ต้องเยอะนะครับ1ช้อนนะครับใส่ลงไป นะครับจุลินทรีย์อยู่ในน้ำนะครับคือน้ำที่เราเอามาเนี่ยจะมีจุลินทรีย์นะครับอันนี้พอเราเอาจุลินทรีย์อยู่ในขวดแล้วนะครับเราก็ต้องมีอาหารให้เขากินก็คืออาหารของสังเคราะห์แสงก็คือแก๊สไข่เน่านี่ครับใส่ไป1ช้อน ไข่ไซส์มันเล็กนะครับเราก็เลยเอามาแค่6ขวดปกตินะครับ เราจะเอามา7นะครับ ถ้าเหลือไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราใส่ขวดอื่นได้นะครับ เนี่ยเหลือด้วยแสดงว่าได้7ขวดไม่เป็นไรนะครับใส่ไป เนี่ยเหลือนะแสดงว่าได้ขวดหนึ่งนะเอามา6ไม่เป็นไรถ้าเกิดเพื่อนทำเหลือก็สามารถใส่ขวดอื่นไปได้ขวดละนิดขวดละหน่อยนะครับ บาเหลือหน่อยหนึ่งใส่ไป เนี่ยง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับง่ายนะครับ ใส่ไปนะครับ ช้อนกว่าหน่อยๆไม่ต้องไปเป๊ะไม่ต้องไปอะไรมากมายการทำอย่างง่ายนะครับ เติมไปให้มันหมดนะครับ แสดงว่าถ้าเราเอามา7ก็ได้ปกติเราจะเอามา7ทุกครั้งถ้าใครติดตามคลิปของเราไข่1ฟองแต่ วันนี้ก็คือไข่ไซส์มันเล็กนะครับหลังจากที่หมดแล้วนะครับก็ให้เราปิดฝานะครับเติมอาหารเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราทำการเพาะเชื้อ เราไม่ได้ขยายเราก็ไม่ต้องเอาหัวเชื้อมาเติมนี่เราคือเพาะหาเชื้อจะให้มันแดงนะครับเราปิดนะครับ ปิดฝาเดี๋ยวมาเขย่าขวดนะครับ เดี๋ยวปิดฝาแป๊บ ครับเมื่อเราปิดฝาแล้วเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเขย่าขวดนะครับอาหารที่เราใส่ไปก็จะอยู่ก้นขวดแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราเขย่าขวดการเขย่าขวดนะครับต้องมีลีลามีเทคนิคนะครับเขย่าล่างขึ้นบนบนลงล่างแบบนี้ นะครับออกแรงหน่อยนะครับเขย่าแบบนี้นี่นะครับเขย่า ให้เข้ากันสักพักหนึ่ง เสร็จนะครับ1ขวดแล้วเห็นไหมครับเขย่าแล้วอันนี้เอามาขวดที่2เห็นไหมครับอาหารที่เราใส่ไปการเขย่าขวดนะครับอย่าไปอย่างนี้ อย่างเงี้ยนึกออกมาอย่างนี้เหมือนเราสั่นมือการเขย่าขวดเขย่าขึ้นลงแบบนี้เขย่าเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับให้อาหารกับน้ำมันเข้ากันแบบนี้ นี่ครับ วางนะครับการเพาะเชื้อง่ายนะครับต่อไปขวดที่3นะครับ เขย่าเลยนะครับอย่างนี้ พ่อนะครับยังแรงหน่อยออกแรงหน่อยนะครับเขย่า พ่อนะครับขวดที่5เขย่านี่ครับแรงดีนะครับบึ๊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 บเลย พอ ขวดที่6เขย่านะครับ เสร็จนะครับ เสร็จสิ้นนะครับการเพาะเชื้อหาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้หลังจากที่เราเขย่าขวดแล้วนะครับเราก็จะเอาจุลินทรีย์ชุดนี้นะครับ การเพาะเชื้อชุดนี้นะครับไปวางตากแดดนะครับการเพาะเชื้อหาเชื้อจุลินทรีย์นะครับไม่ใช่การขยายเชื้อฉะนั้นนะครับมันต้องใช้เวลานานนะครับในช่วงที่เรา ทำนะครับมันให้เรามาเขย่าขวดนะครับวันละหนก็ได้ทุกวันก็ได้หรือใครไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็2วันหนแต่มันมาเขย่าขวดนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเชื้อเพื่อทำให้มีปฏิกิริยาไวเพื่อให้มันเกิดจุลินทรีย์เกิดสีไวการเขย่าขวดสำคัญนะครับไม่ใช่เราทำไว้เราวางตากไว้เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ไม่เขย่าเลยอาหารตกตะกอน นะครับเราก็จะไปวางตากแดดตอนนี้คือ6 จะ 5 โมงเย็นนะครับแดดไม่มี เราก็ตากแบบนี้ไปก่อน 6 ขวดนะครับ ไป เพื่อนครับที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่เป็นดินนะครับ เราก็จะวางนะครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแดดจะมีพรุ่งนี้นะครับ ตากแดดแรงๆได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องแดดนะครับ ตากแดดแรงๆเลย ขวดร้อนจิ๊ดแบบนั้นไปเลยไม่ต้องไปยกออกนะครับ 6 ขวดทำให้ดู6 ขวดนะครับทำให้ดู นี่เป็นการให้ความรู้ทำให้เพื่อนดูนะครับ เพราะว่าเราก็มีเยอะสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ทำให้ดูอันนี้ครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับ ก็ลองไปทำสูตรนี้นะครับ6 ขวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน ซึ่งการเพาะเชื้อเราจะทำให้ดูบ่อยมากนะครับสำหรับบางคนที่ เข้ามาในวงการอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ หรือการทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ถ้าคุณนะครับเกิดความคิดเกิดความรู้สึกที่อยากจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ นั่นแสดงว่าคุณเข้าถึงนะครับ เกษตรเข้าถึงการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่มีเคมีปนเปื้อนนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ6 ขวดนี้นะครับ การเขย่าขวดนะครับ ถ้าทำใหม่ๆเขย่าวันละหนวันละรอบพอ วันหนึ่งรอบเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับหรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงก็2 วันหนได้นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นน้ำแม่น้ำน้ำธรรมชาตินะครับเดี๋ยวไม่ถึงเดือน เวลาที่จะแดงนะครับเขาจะเริ่มแดงตรงอาหาร อาหารเขาจะเป็นสีน้ำพูสีน้ำตาลอ่อนก่อน เวลาสีจะมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าสีมันมาแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างไร สีมันจะออกตรงไหนก่อนอะไรยังไง นะครับสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ยังไม่เคยทำเลยต้องทำยังไงทำสูตรไหนนะครับสำหรับสูตรเรามีเท่านี้ไข่ไก่น้ำปลาชูรสหรือบางคนอาจจะใส่อาหารมากกว่านี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับจุลินทรีย์จะแดงหรือไม่แดงอยู่ที่น้ำอาหารไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยว ไข่นี่ต้องมีแน่นอนเพราะสังเคราะห์แสงกินแก๊สไข่เน่านะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันชุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ